ารถที่จะเก็บภาพได้นะครับ เพราะเป็น
และกีฬาจังหวัดบุรีรัมย์ในนามของคณะทำงานโครงการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาโครงสร้างการบริหารงานด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพระบบเครือข่ายทางภาครัฐ และเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการส่งเสริมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยและชาวต่างชาติ ให้บริการแก่สังคมด้านการท่องเที่ยว ซึ่งนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเป็นผู้เสียหาย ระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 เมษายน
สำคัญกับโครงการนี้มากนะฮะเพราะว่าเวลาผมเรียกประชุมยังไม่ไปมากขนาดนี้เลยพวกนี้หายตลอดส่งแต่ตัวแทน มาเจออยู่ที่เทพนครเนี่ยมาคับคั่งเลยนะพวกนี้ผิดสังเกตแผนงานและโครงการอยู่ในใจแต่เป็นอาสาสมัคร ทุกท่านนะครับว่า จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย ถ้าไปดูตัวเลขรายได้ของบุรีรัมย์เนี่ยทุนมากเหมือนอ้อย นี่ทั้งปลูก 3,000 ล้านนะครับ 3,000 ล้านก็เหนื่อยพอสมควรเหมือนกันนะฮะแล้วก็ นำมาอะไรไหมผมก็บอกผมไม่มีนโยบายอะไรนะครับ ผลกระทบ นะครับในความมุ่งในยุทธศาสตร์จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยข้อที่หนึ่งเขาเขียนไว้มาตามเส้นทางอารยธรรมของ เขียนไว้ไงนะ สามารถวิ่งเข้าหากันได้เนี่ยระยะทาง 193 กิโลเมตรก็จะน้อยลงน้อยลงไปถึงอุบลก็จะหายไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้า มาทางโคราชกับกรุงเทพทางสระแก้วเราก็เป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริงอีกเช่นเดียวกันนะครับคนหรือว่าเป็น เขาเรียกประติมากรรมก็ว่าได้นะครับ
ยิ้มครับยิ้ม